ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ของช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับวันนี้ก็ ห่างหายไปหลายวันนะครับวันนี้ก็มาพบกับทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ถือว่ารอกระแสพระหลายๆรุ่นนะครับออกมาตอนนี้ก็โอ้โหนะครับ ออกมากันค่อนข้างเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อรวยมาบตาพุธนะครับหลวงพ่อทอง นะครับตอนนี้นะครับวันนี้ก็ ขอย้อนมาที่หลวงพ่อทองนะครับเหรียญของเจ้าสัวพันล้านที่คุณ บอยท่าพระจันทร์นะครับได้สร้างเอาไว้นะครับโอ้โหเหรียญนี้ ผมเอามานี่หลายครั้งแล้วนะครับหมดเลยนะครับตอนนี้วันนี้เหลือเหรียญเดียวแต่วันนี้เหรียญนี้ก็มีคนเอาแล้วนะแต่วันนี้เอามาพูดคุยเป็นการมาคล้ายๆมาพูดคุยเนาะมาพบปะนะครับว่าทำไมเหรียญรุ่นนี้ยัง เหรียญออกมาประมาณเดือนเสร็จแล้วนะครับก็แต่ว่ากระแสนี่นะครับเท่าที่สังเกตดูจะยังได้รับความนิยมนะครับโอ้โหตอนนี้ทำให้ รู้เลยว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับน่าจะเป็นพระหลักของหลวงพ่อไปเลยนะครับดังนั้นคนไหนที่ยังไม่มีเก็บสะสมนะแนะนำเลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อทองแล้วก็อนาคตนะครับน่าจะ บารมีขององค์หลวงพ่อน่าจะ เผยแผ่ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็ดังนั้นเราเก็บยุคแรกทันนะครับอยากให้เก็บเลยนะครับเหรียญสวยน่าเก็บสะสมนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ทองสำริดนะครับเป็นทองสำริดทั่วไปนะครับลงยาเขียวอันนี้ก็โอ้โหดูการลงยาอะไรต่างๆก็หลายๆช่องเขาก็รีวิวไปหมดแล้วนะครับสวยแน่นอนครับเหรียญนี้ใบหน้าต่างๆนะครับ นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นยันต่างๆพิธีนะครับยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็คนสร้างก็ในเรื่องของ การบริจาคการร่วมทำบุญกับองค์หลวงพ่อต่างๆก็เต็มที่เต็มร้อยนะครับดังนั้นวันนี้เป็นการพูดคุยในเรื่องของประเด็นนะครับประเด็นต่างๆมากกว่านะครับว่าทำไมเหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อทอง ถึงได้รับความนิยมนะครับซึ่งกระแสความนิยมนั้นไม่เพียงเฉพาะในเมืองไทยนะพี่ๆหลายท่านก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่ากระแสความนิยมของเหรียญรุ่นเจ้าสัวพันล้านเหรียญรุ่นนี้เนี่ย ไม่เพียงเฉพาะอยู่ในเมืองไทยนะครับที่ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะที่ประเทศลาวนะครับผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับข่าวไปแล้วนะใช่ไหมครับการประมูลต่างๆโอ้โหครับ ใส่กันนี่ไม่ยั้งเลยนะพี่นี่ครับพี่ดูราคานะครับ ราคานี่สูงกว่าเมืองไทยแน่นอนนะครับราคาที่เขาประมูลแล้วก็ ผมมองว่าที่ ที่ประเทศลาวนะน่าจะเคาะกันจริงด้วยนะ น่าจะเคาะกันจริงๆแบบว่าไม่มีหน้าม้าไม่ค่อยมีหน้าม้านะในความคิดเพราะว่า ก็น่าจะเป็นคนที่พอมีตังค์หน่อยที่จะเล่นพระ ของเมืองไทยนะครับดังนั้นก็ ผมก็เคยเข้าไปดูไลฟ์ของพี่คนนี้นะครับที่อยู่ประเทศลาวนะครับก็ใส่กันนี่แบบโอ้โหไม่ยั้งเลยนี่นะครับ ที่เมืองไทยนี่ราคาต่ำกว่าแน่นอนนะครับราคาแต่ละเหรียญเนี่ยที่เมืองไทยราคา เกณฑ์หนึ่งแต่ว่าเขาถามว่าคนไทยร่วมประมูลไม่ได้นะเขาให้ประมูลแต่ว่าค่าส่งค่อนข้างแพงนะ <laughs> เราเช่ากันที่เมืองไทยดีกว่านะ <laughs> ก็มีหลายๆพี่หลายคนที่ยังแบบประมูลกันอยู่นะครับในเฟซในอะไรต่างๆในช่อง YouTube ต่างๆก็มีการประมูลกันอยู่นะครับดังนั้นนี่คือ เหตุผลนะครับว่าทำไมถึงต้องน่าเก็บนะครับ พระรุ่นนี้จะยังมีการเช่าหาบูชาไปได้เรื่อยๆนะครับ นะครับย้ำนะครับ ก็เหมือนกับเป็นผ้าหลักนั่นแหละพี่นะครับผ้าหลักก็คือเช่าหาบูชากันไปได้เรื่อยๆนะครับความสวยก็ไม่เป็นสองรองรุ่นอื่นนะครับ แล้วก็นี่ครับมวลสารพิธีต่างๆนี่ครับผมไปได้คลิปตัวนี้มานะครับพิธีการหลอมนี่ดูสังเกตดูองค์หลวงพ่อนั้นโอ้โหมาตรวจงานเองเลยนะครับมาตรวจงานการนี่เลยครับการหลอมมวลสารต่างๆที่จะมาสร้างเป็นเหรียญเจ้าสัวพันล้านนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปสั้นๆนะครับให้ดูเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า จะเป็นคลิปยังไงนะครับเชิญรับชมครับ
ผมแชร์ไม่เป็นนะ แชร์ไงวะ
เดี๋ยวปั๊มนำเลิกเดี๋ยวหลวงพ่อจะปั๊มนำเลิก
อันนี้เป็นทองคำทั้งหมดนะครับที่เราจะนำมาปั๊ม ทองคำทั้งหมด99ชุดนะครับ ทองคำทั้งหมด99ชุด อันนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็นี่เป็นแผ่นจานนะครับเป็นแผ่นจานทองคำของหลวงพ่อทองนะครับ ที่เราจะหลอมมาทำนำมาเป็นเหรียญปั๊ม เหรียญรุ่นนี้นะครับแล้วก็ทำติดหน้ากาก อันนี้เป็นห่วงพระเก่านะครับห่วงทองคำที่คุณบอยท่าพระจันทร์ได้ มอบไว้ให้ใน มาเป็นฉนวนมวลสารรุ่นนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับและนี่เป็นตะกรุด
โอ้โหก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับการหลอมมวลสารเหรียญเนื้อทองคำต่างๆนะครับซึ่งผู้สร้างนั้นเขามีความชัดเจนนะครับชัดเจนในเรื่องของการจัดสร้างนะมาจึงทำให้ คนที่เช่าหาบูชานั่นก็คือเล่นได้สบายใจนะในความคิดผมนะถ้าผู้สร้างมีความชัดเจนนะครับการเช่าหาต่างๆก็จะมีความสบายใจนะครับนี่เลยนะครับโอ้และ มีคำถามนะมีคำถามว่าทำไมหลวงพ่อทองนี้ถึง ถึงไปดังที่เมืองลาว ก็มีคำถามว่าทำไมเกจิท่านอื่นที่ประเทศเพื่อนบ้านเรา ไม่มีใครไปมีเช่าหาบูชาหรือเปล่าก็น่าจะมีนะแต่ว่าอาจจะไม่ดังมากเดี๋ยวเราวันนี้พอดีผมไปเห็นคำถามนี้นะครับก็เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับว่าทำไมหลวงพ่อทองนี่ ถึงไปดังที่เมืองลาวนะอันนี้ผมใช้ความคิดเห็นส่วนตัวก็แล้วกันเนาะในการวิเคราะห์นะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ อย่างแรกนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือหลวงพ่อคูณนะครับ คนลาวนี่น่าจะรู้จักหลวงพ่อคูณนะเพราะว่าหลวงพ่อคูณนี่เป็นพระเถระที่โอ้โหมี พุทธาคมนะครับตั้งแต่ชื่อเสียงตั้งแต่เมืองไทยนะครับแล้วก็สมัย สงครามเนาะสงครามที่ลาวนะครับที่มีทหารสหรัฐต่างๆถ้าเคยได้ฟังนะทหารสหรัฐนี่ มาประจำการอยู่ที่โคราชเนาะสนามบินพูดง่ายๆนะครับต่างๆนะครับแล้วก็ได้เมียคนไทยใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าในตำนาน ได้เมียคนไทยแล้วก็เมียคนไทยเนี่ย ก็ไปเช่าหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณแล้วก็ ห้อยให้ทหารสหรัฐนะครับ คนที่ห้อยนี่นะครับ รอดตายมานะครับหลังจากที่ขับเครื่องบินนะทหารสหรัฐสมัยนั้นจะอยู่ที่เมืองไทยเยอะนะครับขับเครื่องบินไปรบที่ประเทศลาวนะครับ คนที่ห้อยคนนั้นนะครับโอ้โหนะครับ รอดอย่างปาฏิหาริย์นะครับคนอื่นๆนะครับที่ไม่มีเครื่องรางตัวนี้นะครับโดนยิงเครื่องบินตกก็มีแบบนี้นะครับดังนั้น กระแสความนิยมต่างๆจึงได้รับความนิยมมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วสำหรับหลวงพ่อคูณ นะครับดังนั้นประเด็นแรกก็คือคนลาวนี่ รู้จัก หลวงพ่อคูณนะครับแล้วก็หลวง ประเด็นต่อมานะครับนี่เลยนะครับ หลวงพ่อทองนี่เคยไปปลุกเสกนะครับปลุกเสกพระหลักวัดองค์ตื้อนะครับน่าจะอยู่ที่หนองคายนะครับ อยู่ที่หนองคายนะครับ จึงทำให้นี่เลยนะครับหลวงพ่อได้น่าจะมีโอกาสได้ไปที่ประตูชัยนครเวียงจันทร์อยู่ที่ประเทศลาวนี่ก็เป็นภาพที่หลวงพ่อนั้น ถ่ายรูปนะครับกับสถานที่ที่เมืองลาวนะก็เป็นจุดแลนด์มาร์กเนาะที่ใครที่ไปประเทศลาวนะครับที่เวียงจันทร์ต้องถ่ายนะจุดนี้ดังนั้นนี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับผมคิดว่านี่เลยนะครับหลวงพ่อก็เคยไปปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆนะครับแล้วก็ คนลาวนะครับก็น่าจะเห็นรูปนี้แล้วก็ กระแสนะครับต่อไปนะครับผมว่าน่าจะเป็นที่ผู้สร้างนะครับผู้สร้างก็คือคุณบอยท่าพระจันทร์นะคุณบอยท่าพระจันทร์ก็เป็น คนที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยนะครับมีคนที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยแล้วก็ ในเมืองลาวและหลายคนก็รู้จักคุณบอยท่าพระจันทร์ผ่านทางโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ของคุณบอยนะครับจึงทำให้ชื่อเสียงตรงนี้นะครับและหลายคนก็ต้องการเช่าหาบูชาเพราะที่จริงแล้ววงการพระเครื่องเมืองไทยนี่นะครับถ้าผมว่าไม่มีโควิดนี่โอ้โหก็คงมีได้หลายรุ่นหลายๆเกจิแหละที่ต่างประเทศจะเข้ามาเช่าบูชาโดยเฉพาะโซนแถวเมืองจีนแถวไต้หวันต่างๆนะครับที่ เขาชอบ เครื่องรางของขลังของเมืองไทยอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เอาข้อมูลดีๆเนาะมาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ว่ารุ่นนี้ทำไมถึงน่าเก็บนะครับ ดังนั้นนี่ก็คือเป็นอันนี้ หัวข้อหรือว่าข้อมูลในการวิเคราะห์นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ไม่ได้มีหลักอ้างอิงจากที่ไหนนะครับ เป็นการวิเคราะห์ของตัวผมเองเพื่อที่จะ เป็นแนวทางในการเก็บสะสมเนาะถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยมาด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการวิเคราะห์โดยตัวผมเองว่าทำไมรุ่นเจ้าสัวพันล้านตรงนี้จึงได้รับความนิยมและไม่ได้นิยมเฉพาะเมืองไทย นิยมถึงต่างประเทศก็คือที่ประเทศสปป.ลาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีการเช่าหาบูชาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเราอยู่ประเทศไทยผมคิดว่า ก็ควรมีเก็บสะสมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ต่อไปจะราคาน่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังมีการเช่าหาบูชากันเรื่อย ตอนนี้เนื้อหลักๆนี้ไปหลายหมื่นแล้วนะครับเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองคำพวกนี้นะครับดังนั้นก็เอามาฝากพี่ๆเนาะหรือท่านใดสนใจเช่าหาบูชา ผมก็ จะทยอยได้มานะจะได้มาไม่ค่อยเยอะนะครับ3เหรียญบ้าง2เหรียญบ้าง5เหรียญบ้างนะครับที่ทยอยได้มานะครับตรงนี้แต่ตอนนี้แบบลุ้นนี่ไม่มีแล้วนะพี่นะสู้ไม่ไหวนะหลักพันพูดตรงๆนะครับ <laughs> ผมเอามาครั้งแรกนะแบบลุ้นเนื้อนะ650ผมมาแบ่งนะพี่ครั้งแรกชุดแรกที่เอากับผมจำได้เลยนะครับ น่าจะประมาณ 5-6 คนนะครับได้ไปนะครับเหรียญละ650โอ้โห ผ่านไป1สัปดาห์เป็นเหรียญละพันเลยนะพี่นะไอเหรียญรุ่นเนื้อนะก็เสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็แบ่งปันพี่ๆนะครับ ไม่คิดว่ากระแสจะแรงขนาดนี้นะครับดังนั้นก็ เป็นเหรียญที่ผมแนะนำก็แล้วกันเนาะน่าเก็บสะสมนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของเราในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับร่ำรวยพี่ๆทุกคนครับสวัสดีครับ